เครียดนอนไม่หลับแก้ปัญหานี้ยังไงดี ความเครียดถ้ามันเป็นเรื่องทางร่างกายนะ อันนี้คงลำบาก แต่ถ้าเป็นความเครียดที่เกิดจากการคิดมาก คิดไม่หยุด คิดคิดเรื่อยเปื่อยเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับได้เหมือนกัน คนอื่นอาจจะมีหลายวิธี แต่ของผมมีวิธีหนึ่งฮะที่ผมใช้และแก้ปัญหานี้บ่อยๆ เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นฮะ แล้วเอาปากกาเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆ อะไรที่อยู่ในหัวเขียนเข้าไป เขียนเข้าไป เขียนเข้าไป ระบายความเครียดนั้นน่ะลงมาอยู่บนกระดาษ แทนที่จะให้มันวิ่งกันอยู่บนหัว ไอ้สิ่งที่เราคิดอยู่มันเป็นเรื่องเป็นประเด็น เป็นปัญหาเป็นไอเดียหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ลงบนกระดาษเนี่ย พอเราระบายความเครียดนี้เสร็จก็เดินพักผ่อนสักแป๊บนึงแล้วกลับมาดูที่ไอ้อยู่บนกระดาษแล้วมาดูซิว่าไอ้สิ่งที่เขียนเอาไว้เนี่ยมันสื่อสารและบอกอะไรเราได้บ้าง เอามันมาจับเป็นกลุ่มดู จับมาเป็นไอเดียดู ว่าเรื่องนี้มันคืออะไร เรื่องนี้มันคือปัญหา เรื่องนี้มันคือไอเดีย เรื่องนี้มันคือข้อมูล เรามาจับประเด็นดูครับว่า มันทำให้เราเกิดประโยชน์อะไรกันบ้าง อย่าปล่อยให้ข้อมูล เรื่องราว ไอเดีย ปัญหา มันวิ่งตีกันอยู่ในหัว แต่เอามันลงมาอยู่บนกระดาษ แล้วจับการกับมัน จัดเป็นหมวดหมู่ พอเราระบายมันอยู่บนกระดาษ เราก็ค่อยหยิบมันทีละเรื่อง แล้วเข้าไปคิดดีครับ จะเป็นประโยชน์กว่าทำให้เรามีโฟกัสกับเรื่องราว และก็ขับเคลื่อนมันแบบนี้ดีไหม นี่คือเทคนิคหนึ่งฮะที่ผมใช้ของผมเอง